หวัดดีทุกคน พบกับผมแล้วหลวงเข้ม แหลงใต้ภาษาถิ่น ก็ห้าคำมาเล่นกันเรื่อยๆเรื่อยๆที่คำห้าคำหกคำเก้าคำสิบคำก็ว่าไป เนี่ยวันนี้มาที่แดงเลย ล่อมาว่าทุกคน อ่า อาบน้ำทาแป้งตัวเย็นว่างนี้เก็บตัว ปักป้น ออกไปไหนก็ไม่ไกลได้ผมก็ยับยาวร้านตัดผมก็ ค่าประจำก็ปิดหมด ลาดก็ก็ปิด ปิดสิบที่สิบมาวันไม่ได้ออกไปไหนกันนี่ โควิดนี่โควิดแล้วไม่ใช่โควิดแล้วนี่ อ๋อวันนี้ก็มาเล่นกัน ภาษาใต้กันแล้ว อี พี นี้ก็ไปที่ เจ็ดไปแล้วถ้าวะที่ได้เปล็บวันนี้ไอ้ยะ เอาคำนี้กันเลย ต้อโผลก คำว่าต้อโผลกนี่ ก็คือเหมือนว่าเรา มาทำงานไกลๆแบบนี้ ถึงบทเสร็จแล้วลบบ้าน พอลบบ้านถึงคนเต้าคนแก่ก็ตามไหม แล้วมันโตได้มึงกลับไปทำงานนั่น โตโผลกดูหูกลับ คำว่าโตโผลก ก็คือ พรุ่งนี้ นั่นคือภาษาใต้ โตโผลก คือพรุ่งนี้ หายหาย ให้จำกันไว้ บางคนเที่ยวภาคกลางภาคอีสานก็กะเล่งได้ ผมมา ภาคใต้ถึงบอกว่าตามมา อ่านกลับกรุงเทพตัวได้ไรนุ้ย บอกเขาเลยว่าโต้ปลูก ว่าเขาก็หุ่งไปแล้ว เออมันเล่งได้ เอาเอาเอาคำต่อไปแล้ว อย่านัด อย่านัดอย่านัด อันนี้คือมันเป็นผลไม้เลย แต่ต่างใต้ก็จะเรียกว่าอย่านัด อย่านัดนี่ก็คือง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย คือสับปะรด สับปะรดมะลิอะไรแบบนั้นเนี่ยก็เล่นกันได้มากมายแต่ผมมันคือยานัดแหละผม ยานัดนี่คือจับ ยานัด ถึงอีกคำหนึ่งแล้วก็คือว่า ใจ ใจนี่เต้นใจนี่อ่ะ อะไรนะคำว่าใจนี่คือ บางทีพอว่าแต่งตัวล่อๆไป เที่ยวดักเดียวไอ้ถึงก็มาห้ามมัน อ่าจัดที่อารมณ์ ถึงก็เลยบอกว่าใจ เราเต้นนั่น ที่มามั่วที่มานี่อ่ะ ใจเราไป เออแบบนั้นคำว่าใจนี่ ก็คือว่า ทำไม เออทำไมอ่ะที่ไปไม่ได้เราไป อันนั้นเนี่ย นั่นคือคำว่าใจ สั้นๆคำว่าใจนี่ คือทำไม ถึงมาคำนี้แล้ว <coughs> ซาวา ซาวานี่คือ ไม่แน่นอนและไม่ชัดเจนไม่ คือไม่แน่นอน เหมือนว่า อ่าแต่ตรงใจ อะไรอะไรแบบนั้นเนี่ยคือคำว่าซาวา ปั่นเปลือ ที่บ้านนู้น เห็นเที่ยงก็ดังเจ้าอะไรนะก็รบกันไหม บางที่ไม่ใจเห็นไม่ใจนี่แต่ว่าไปก่อนซาวาเขารบกันในตรงใจกันเที่ยงดัง คือซาวาคือ ตรงใจว่า คือไม่ใช่เห็นที่ไม่ใช่ชัดเจน ซาวานะ อันนี้คือคำว่าซาวาภาษาใต้ก็คือ สงสัยว่าสงสัยว่า อันคือซาวา เนี่ยถึงคำนี้ มาคำนี้แล้ว ซ้ำนี่อืม ซ้ำนี่ ให้เบาอันเลยมันจาดเมาในอ่านในคืน กวนไอ้ยา มันซ้ำนี่ ก็จะเล่นแบบนั้นเลย มันซ้ำนี่ซ้ำนี่คือมันน่าจะโดนสักที่สองที่แบบนั้นเนี่ย อันนั้นคือคำว่าซ้ำนี่ ปลาไก่รวดมันกะกวนเหมือนสมมติไปอ่านรบได้แบบนั้นเนี่ย โอ้เล่าก้าวแล้วไม่ได้เรื่อง คน เขาจะเล่นกันว่าซ้ำเนี่ยนะ ภาษาไทยคำว่าซ้ำนี่คือ มันน่าจะโดน อันนั้นคือแปลว่าน่าจะโดนคำว่าซ้ำนี่ แล้วมาคำนี้แล้ว คำนี้เขาก็ว่า ซาบลือ ซาบลือไปเลยนะ ซาบลือนี่คือว่า ส้มน้ำหน้า บางที่ เพื่อนมายืมของยืมรถยืมอะไรแบบนี้คนเฒ่าคนแก่ก็ห้ามเลย อย่าไปง่ายมันตาเมากาเมากลางล่างกะกลางล่าง แต่ว่าขัดไม่ได้บางที เปือนกัน เออเอาไปนะ กลับดีๆมึง เออมึงธุระเก็บไปแล้วก็เก็บกลับแบบนั้นเลย ออกไปไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมง มีคนมาตามแล้วว่าเรียบร้อยแล้วลงผู้แล้ว อืม อันนี้เตือนแล้วไม่กว้างทราบหรือไปเลยคำว่าทราบเลยนี่แปลว่าส้มน้ำหน้า เออปังเลยรถ ทราบหรือไป ห้ามเร็วอย่าให้ส้มน้ำหน้านั่นคือว่าทราบหรือ อืมภาษาใต้ อีกคำหนึ่งแล้วก็คือว่า จงเซ็ง จงเซ็งนี่บ่อย เห็นกันบ่อยเลยจงเซ็งนี่ ไม่ว่าพี่กับน้องหรือ พ่อกับแม่หรือว่าผัวกับเมีย มีบ่อยแต่ก็ว่าแต่อย่าไปยุ่ง ถ้าว่าผัวเมียพี่น้องอะไรแบบนี้คือมันจงเซ็งคือ รบกันนี่ เที่ยงกัน อ่า เสียงดังสักพักเลยก็เงียบอะไรแบบนั้นเนี่ยก็เรียกว่าจงเซ็งนี่ คำว่าจงเซ็งนี่คือว่า อารมณ์ไม่ดี มันหุดหิดนี่ จงเซ็งนี่ บางคน ขาก้อยไกลมา สิ้นเดือนแล้วขาเจ๊ไกลตึง ก้นก็ตก ยางก็ตัดไม่ได้ เฮ้ย ตังในเปล่าทักบาทก็มาไม่น้ำมันรถก็เม็ด ไอ้นั่นเนี่ยว่าเออมันจงเซ็งก็อย่างจงเซ็งนี่คืออารมณ์ไม่ดีมันหงุดหงิด ก็อย่าเดี๋ยวมั่วปะนั้นนะ อันนี้ก็อย่า จงเซ็งคืออารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด คำว่าจงเซ็ง ไอ้คำงาเดี๋ยวก็แลกกันปื้นปื้นตัวตัวไปแลกกัน ตัวไหนงานไหนได้คือ จอก คำว่าจอกนี่คือตักน้ำไม่จอก เออเพื่อของเราจอกกันอ่าอะไรแบบนั้นนะ คำว่าจอกนี่ ง่ายๆเลยก็คือแก้ว แก้วน้ำ แต่ภาษาใต้ก็แยกรวมกันไปหมดเลยจอก เอาน้ำให้เราจอกกันเอาน้ำให้เรากันเออ คือจอกจอกนี่ก็คือแก้วน้ำ อันนี้ ในคำแล้วนี่ก็เป็นของชายเลยนี่ ของชายก็แยกเล็กๆมากันในภาษาใต้นี่ ไอ้นี่ก็โคม โคม เอ้ยนัวเมียมเจป้าไปแล้วดูจ้ามโคมลูกกาโอน ต้องสักเองแล้วสักป้าอีกแล้ว เมียเห็นดูแล้วเลยเมียทุกคน ผมโดนบ่อย แต่ว่าเต็มใจทำนะเวลาลบบ้านเห็นดูเมีย ชอบโกมจ้ามโกมก็ว่าไปสัก โคมนี่ก็คือ กาลำมั่งนะ อันนี้ก็เรียกว่าโคม ถึงอีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำว่าคลื้อนะ คำว่าคลื้อนี่ก็เรียกว่า พันเปลือ จุกส้นนะ ขี้เล่น หรือว่าสกปรก อันก็เรียกว่าคลื้อ เหมือนเราไป ก้นตกก้นไรเนี่ยแต่เดินมาทำท้ายขึ้นบ้านเลยโอ้ยไม่ได้เลย คลื้อกล้าเม็ดแล้ว เดี๋ยวต้อง <coughs> ล้างตีนล้างอะไรก่อน ไม่ไหวกันป่านนี้คลื้อ คำว่าคลื้อนี่ ภาษาใต้ก็คือ สุขทน อ่ามันแปลได้หลายคำมันแปลได้หลายความหมาย ขี้เล่น หรือว่าสกปรก ก็อย่างคลื้อ อันนี้ก็นั่งเล่นกันเรื่อยๆนี่ก็ไป อี พี ที่เจ็ดไปแล้ว ห้าคำมาเล่นกันเรื่อยๆแบบนั้นเนี่ย อ่า วันนี้ก็อาบน้ำเตรียมตัวโล่ได้เสื้อแดงเลยมานั่งคุยกัน การ เสาร์นี้แล้วคลิปนี้ ใครติดข้าวมาแล้วก็เหมือนเดิม ช่วยๆกันมาได้มีกำลังใจทำงานกำมานี่แล้วกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อว่าได้เป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆมาทำได้เลยกัน ยุคโควิดก็ให้ทุกคนระวังตัวกักตัวเอง ยอมรับสภาพไป ก็มันดีนะ ได้อยู่บ้านกัน คนที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาคือได้มีความสุขกันช่วงนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วทุกคนนะบ๊ายบาย